ผมจะมารีวิวรถไฟนอนจากเมืองเอลล่าไปที่กรุงโคลัมโบนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด เก้า ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มารอรถไฟอยู่นะครับ รถไฟจะมาหนึ่งทุ่มห้านาทีนะ ไม่รู้จะตรงเวลาหรือเปล่า อีกสิบนาทีนะครับ
දැන් අද යනවද?
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไฟ delay ไป ยี่สิบ นาทีนะครับ
යනවද ගමන
นี่ครับ ก็จะเป็นตู้นอน ตู้ละ
කෝ එන එක?
สองเตียงนะ มีชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนครับ แล้วก็จะมีที่เก็บสัมภาระตรงนี้ นี่ แล้วก็มีพัดลม มีที่แขวนเสื้อผ้า มีสวิตช์ไฟ ผมได้นอนเตียงข้างล่างนะ สบายดีนะครับ นอนยาวๆไป เก้า ชั่วโมงถึงโคลัมโบตีห้านะครับ อันนี้เป็นชั้นสองนะครับ และนี่ก็คืออาหารเย็นของผมบนรถไฟนะครับ อืม อืม โอ้ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับ ขอตัวไปเตรียมนอนก่อนนะ บ๊ายบาย